สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สนะครับ ก็วันนี้จะมาเป็นคำพยานให้กับ ตลาดไทยนะครับ เป็นตัวแทนหมู่บ้าน ก็ เริ่มแรกผม ได้มารู้จักกับ เป็กนะครับ แล้วก็ได้มารับรับเชื่อ แล้วก็ได้มาฟังเรื่องราวของพระเจ้านะครับ แล้วก็ มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายในบ้านผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยกมาบางเรื่องนะกัน โอเค ก็อย่างแรกก็คือ ตั้งแต่ผมรับเชื่อใหม่ๆ ผม อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ผมขอค่าเทอมให้ลูกได้ไหม อยากจะส่งลูกเรียนอินเตอร์ ก็ก็ลองอธิษฐานดูครับ แล้วก็ อยู่ดีๆก็ เหมือน ได้รางวัลมา ได้เป็นเงินเข้ามาในบัญชีครับ เป็นค่าค่าเทอมลูกสามแสนบาท ผมก็ว้าว ผมอย่างแรกผมขอบคุณพระเจ้าก่อนเลย แล้วผมก็ถวายสิบลดให้พระเจ้าก่อนเลยครับ เสร็จปุ๊บผมก็เอ้ย มาเล่าให้กับเป๊กกับพี่แชมป์ฟัง เป๊กกับพี่แชมป์บอกว่า พระเจ้าอวยพรมากเลยบ้านนี้ แล้วก็ ผมเข้ามาเป็นคริสเตียนพร้อมกับที่บ้านครับ เพราะว่าผมป่วย เสร็จแล้ว แม่ผมก็ รับเชื่อด้วย บอกว่าแม่บอกว่าถ้าอะไรที่ทำให้ลูกหาย แม่ก็ยอมทำ แม่ก็เลยรับเชื่อด้วย แล้วแม่ก็ อธิษฐานบอกกับพระเจ้าว่า อยากให้ลูกหาย แล้วก็ ขอเวลาสามเดือน ถ้าลูกไม่หาย ลูกไม่ดีขึ้นก็ จะจะจะเลิกเป็นคริสเตียน แต่ว่า คืออย่างแรกก็คือ บ้านผมเป็นชาวพุทธ แล้วก็ไหว้หนักมาก จริงๆพี่แชมป์มีมีรูปให้อยู่ครับ แล้วก็ แม่นี่เป็นสายมู สายไหว้พระ สายดู ดูหมอดู ดูดวง โอ้โหทำทุกอย่างเลย ไหว้ทีเป็นแบบบัลลังก์อย่างนี้เลยครับ ตรงนี้วางหัวหมู หัวเป็ด หัวไก่ปลา อะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีมีภาพประกอบใช่ไหมครับ โอเค ประมาณอย่างนี้เลย แต่ว่าไหว้ทุกปีทุกเทศกาลครับ บ้านเราขายผลไม้ ก็ จะมีพวก หมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยต้องไหว้ทุกทุกทุกเทศกาล วันพระก็ไหว้ วันไหนขายขายของไม่ดี แม่บอก ฮัลโหลเฟิร์ส วันนี้ขายดีไหม ผมมีสองร้านครับ ถ้าขายไม่ดีปุ๊บแม่ก็จะบอกว่าไปไหว้พระเลยด่วนเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องขับรถไปไหว้พระ นู่นนี่นั่น ต้องซื้อผลไม้ต้องซื้ออะไรเพิ่มไปไหว้ เพื่อที่จะกลับมาแล้วขายดีแม่ก็จะแบบสบายใจขึ้น แต่พอมารับเชื่อเป็น ลูกของพระเจ้านะครับ เราก็ ขายดี เราไม่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเรามีพระเจ้าพระยาเวห์ อ่าเราเราสรรเสริญพระเจ้าขอกับพระเจ้าครับ ทุกวันนี้หลังจากสามเดือนที่แม่บอกว่า ถ้าชีวิตเรายังไม่ดีขึ้นเราจะกลับกลับไปค่ายเดิมใช่ไหมครับ หลังจากสามหลังจากสามเดือนมาครับไอ้ช่วงสามเดือนนั้นน่ะก็มีขายดีบ้างไม่ดีบ้างแต่หลังจากสามเดือนนั้นครับ ขายดีมากขายดีจนแบบ ของในร้านไม่มี ที่วางในที่วางนี่แทบไม่มีที่วางของเลยครับ มีแต่แบบของแต่ว่ามาปุ๊บแล้วก็ออกมาปุ๊บแล้วก็ออก อ่าเราส่งส่งไปเขมรด้วยส่งไปพม่าด้วยส่งต่างจังหวัดด้วย ก็แบบว่าจาก ผมรับเชื่อวันที่สิบสาม เมษาครับ แล้วพอครบสามเดือนวันที่สิบสี่ ของแม่ก็มาลงเป็นแบบ จะบอกว่ายังไงดีของมาลงเป็นแบบเยอะมาก มหาศาลเลยแล้วก็ขายออกไปหมดเลยพระเจ้าอวยพรแม่เยอะมาก แล้วก็ครอบครัวผมเยอะมาก แล้วพระเจ้าก็ส่ง ลูกชายมาให้ผมด้วยตั้งแต่ เมษา ผมมาตรวจ ครรภ์ ครบหนึ่งเดือนที่ที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ภรรยาก็ท้องเลยครับ ก็คือท้องตั้งแต่ตอนรับเชื่อสิบสามนั่นเลย ที่มาตรวจก็ตอนนี้ได้ประมาณสี่เดือนแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็มีเรื่องอัศจรรย์อีกอันหนึ่งก็คือ ผมที่บ้านผมจะมีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเด็ก คือวันนั้นน่ะเป็นวันที่เขาไม่ได้มาโบสถ์วันหนึ่งเขาก็รับเชื่อเป็นคริสเตียนเหมือนกันครับตามที่บ้านผม วันนั้นเขาก็ อธิษฐานกับพระเจ้า เอ่อพระเจ้าก็มาเข้าฝันเขาบ้างแล้วก็มาหาเขาบ้างแต่ว่าวันนั้นมีใบประกาศ วันนั้นวันเป็นวันอาทิตย์ครับที่ผมจะมาที่โบสถ์เนี่ยแต่ว่าวันนั้นเขาไม่ว่าง ก็เลยให้เขาเฝ้าบ้านให้แล้วก็มีใบประกาศมาใบหนึ่งเป็น แมวหาย ใครเป็นรางวัลนำจับครับถ้าใครเจอได้ ห้าพัน บาท แล้วก็แมวอ่ะ คุณลองนึกดูว่าแมวตัวหนึ่ง ไม่สามารถจับได้ง่ายๆนะ อันนี้เขาเดินมาหา มาหาลูกน้องผมแล้วก็ มาให้จับแบบง่ายๆเลย แล้วเขาก็ได้รางวัลนำจับ ห้าพัน บาท ว้าวไหมครับ สุดยอด แล้วแถม เขาก็อธิษฐานกับพระเจ้า สามีเขาอยากได้รถอยากได้รถซื้อรถมาแล้วก็ มามาซ่อมซ่อมเสร็จแล้วก็จะขายต่อเพื่อน แต่ทีนี้ เจ้าของรถอ่ะเขาจะขายอยู่หมื่นกว่าบาท แต่ว่าเขาบอกว่าเขาสู้ไม่ไหวเขาไม่มีเงินเขาเลยอธิษฐานขอพระเจ้าว่า เออเขาอยากต่อเหลือ เจ็ดพัน ให้คนที่จะขายให้เขาอะขายให้ เจ็ดพัน ได้ไหม แล้วเขาก็ ขอพระเจ้าอีกวันหนึ่งคนที่ คนที่จะขายรถอะเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยไม่รู้อะไรโดนใจพี่ให้ให้ขายให้น้อง เจ็ดพัน เออ เขาก็แบบอึ้งแล้วแฟนเขาก็งงเฮ้ย เฮ้ยทำไมอะไรโดนใจให้เขามาขายรถให้เรา เจ็ดพัน แล้วผมก็บอกว่า หลังจากซ่อมเสร็จอะอย่าลืมอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยนะให้ขายได้เขาก็บอกว่าเขาก็อธิษฐานละ ก็ซ่อมนี่คือไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมเลยครับเขาเขาเขาเป็นช่างซ่อมอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอซ่อมเสร็จได้อาทิตย์หนึ่งเขาก็ขาย ขายได้กำไรมาอีกเท่าหนึ่ง ว้าวไหม อ่า ขอบคุณพระเจ้า อ่าแล้วก็จริงๆมีเรื่องราวเยอะแยะเดี๋ยวไว้รอบหลังผมมามาที่มาพูดต่อแล้วกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณพระเจ้า